เอาละครับทุกคนครับวันนี้พบกับผมนะครับ BEST BCHER นะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม อะไรก็ไม่รู้แล้วนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกมที่คล้ายๆกับเกม Stair Run ครับที่ผมเคยอ่าเล่นไปครับเมื่อหลายๆคลิปที่แล้วครับคือเป็นเกมที่เราครับต้องเก็บไม้ครับพวกไม้ข้างหน้าเนี่ยครับไปทำเป็นบันไดครับเพื่อที่จะข้ามครับเพราะคือมันคล้ายๆกันเลยกับ Stair Run นะแต่มันคือมีลูกเล่นมากกว่าครับโอเคเราไม่พูดมากนะครับไม่ให้ทุกคนรอนะครับเราไปเริ่มเล่นกันดีกว่าเลยนะครับทุกคนครับ ไป
เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมาง
มามาเริ่มเกมกันดีกว่าเนาะ จืออ่าตอนแรกก็ต้องเก็บไม้ เก็บไม้แล้วมึงเก็บตัดหน้าออกไปแบบนี้ได้หรือ โอเคนะเราเก็บไม้เราคือนี่ครับนี่ครับคือถ้าเราไปจุดที่มันไม่มีสะพานเนาะเราก็จะทำการสามารถที่จะเอาไม้ที่เราหอบมาเนี่ยไปต่อได้นะครับแบบนี้ครับโอ้โคตรเฟี้ยวเลยคือแบบมีลูกเล่นที่มากกว่า Stair Run เยอะเลยนะครับ Stair Run นี่ก็เฮียอะไรไม่รู้เนาะโอเคผมว่าเราได้ที่หนึ่งเนาะโอเคสุดยอดครับเราได้ที่หนึ่งครับสุดยอดโอ้โห number one แล้วคือแม่งมีอีกนะแล้วแม่งมีอีกนะโอ้โหคูณเจ็ดเลยโอ้คูณแปดสุดยอดได้เงินอีกว้าว คล้ายๆกับพวกเกมที่เคยเล่นมาผ่านมาเลยครับทั้งเอ่อลูกเล่นแล้วก็อ่ะโบนัสตอนท้ายเนาะก็น่าไปเริ่มกันดีกว่านะไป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 เล่นยาวไป <laughs> แม่งก็ไม่มีเหี้ยอะไรเหมือนเดิมครับรู้สึกว่าคลิปนี้จะสั้นอีกแล้วนะดูดูดูที่จะถึงสิบนาทีไหมไม่ถึงหรอกมั้ง ผมว่าน่าจะไม่ถึงสิบนาทีนะ โอเคนะโอเคมาเยี่ยเยี่ยเกือบตกแล้วเย็ดแม่ ไอสัตว์แหมด่านมันก็เอาพี่เลนที่หายเลยอ่าโอเคแล้วนี่คืออะไรเนี่ยอู้โดดได้ว้าว เอ๊ที่หนึ่ง number one number god จื๊บบวกมาสิบแปดครับได้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าไม่ได้เอ้ยได้เก้าอยู่ว้าวสุดยอด บวกมาเก้าร้อยโอเคผมว่าผมต้องทำการ ปิด Wi-Fi ในการเล่นนะครับเกมนี้แม่ง มีมีโฆษณา ก็ต้องปิด Wi-Fi เล่นเนาะโอเค <laughs> ไม่ใช่เกมออนไลน์ด้วยนะเอ้ยทันไหมเอ้ยไม่ได้โอ้สุดยอดเลยครับ มี enter ไม่ไม่ไม่พิมพ์แม่งอะ โอเค <laughs> ไม่สนเหี้ยอะไรครับเล่นอย่างเดียวโอ้โหโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย โอเคทุกคนครับเมื่อกี้แม่งโทรศัพท์กูเออเย็ดแม่สัตว์เป็นเหี้ยอะไรกูรู้โทรศัพท์กูอีกไม่นานขายทิ้ง <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอเคนะ มาอยู่กันในเกมแล้วกูจะพูดโอเคแล้วเหี้ยอะไรมากมายวะฮะโอเคไอ้สัตว์โอเค รู้สึกว่าจะทะเลาะกับตัวเองนะครับตอนนี้ก็มีความปั่นป่วนในสมองแล้วก็เซลล์ประสาทนิดนึง แล้วกระตุกด้วยเหี้ยกูโทรศัพท์กูกระตุกเกมแบบนี้เนี่ยนะโอ้โหเป็นไปได้ไงด้วยเนี่ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้บอกมายี่สิบสี่สุดยอดเยอะมาก จึ๊บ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 ได้อีกแปดแปดสวยสุดยอดไม่ได้เก้า เหี้ยเอ้ยแล้วเดี๋ยวเอาเงินไปทำอะไรซื้อสุดอีกแล้วโอ้โหมึงจะเหมือนกันทุกเกมไม่ได้นะเว้ย อะไรแล โอเคมา skin skin ไม่โคตรเหมือนกันเลยทั้งการเลือกการสุ่มอะไรเนี่ยโอ้ แม่งแบบ ไม่มีมันสมองให้มันคิดได้ดีกว่านี้เลยหรือไงวะไอ้พวกเชียนี่ เออ มาดิ โดดจึ๊บ ไปจอบ เก็บบันไดได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ เออ เออได้ไงเนี่ย เฮ้ย โอเค ไม่เป็นไร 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 ฉันเจ็บจนชินแล้ว ไม่ใช่อะไรอีก <laughs> เล่นเดียเลยแล้วโอเคมา ดูซิจะได้เท่าไหร่ น่าจะได้หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไหม สิบสอง ว้าว ได้มาคูณสิบสอง สุดยอดไปเลยครับทุกคนนะ อย่างน้อยก็ขอปลดล็อกบันไดสักอันหนึ่งเนาะ โอเค เออบันไดกูไม่สีก็เที่ยเลยสีเขียวไอ้สัตว์บันไดสายเขียวหรือไงวะเนี่ยฮะ ไปเจอไปจับไปจับโอ้ยโอ้ยเอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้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 ยโอ้โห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 เกือบตายเหี้ย ยังไม่มีด่านกับดักกันนี้เลยหรือไงเนี่ยเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อ่าอ่าอ่าเอออ่าโอ้โหเฮ้ยเริ่มเริ่มเล่นยากกว่าเดิมเยอะแล้วครับทุกคนโอ้โหแบบนี้ค่อยน่าสนุกขึ้นหน่อยนะ เมื่อกี้อะไรไม่รู้ก็คือแบบต่อไปเรื่อยๆไม่ก็ผ่านไปแล้วเออ อันนี้ค่อยน่าสนุกขึ้นมาหน่อยโอเค เฮ้ยโอ้เกือบไม่รอดแล้วไง อุ้ยเหี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอด เมื่อกี้มีการเอ่อมีการใช้เปลี่ยนในเป็นการเอ่อแล้วก็ต่อปึ๊บโดด เงี้ยวไม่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 เออเจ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 อโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้เฉยเลย แล้วก็เชียนเนี่ยเนี่ยเออมามาโหดอยู่ เอ้ยมาอยู่ข้างหน้ากูได้ไงเนี่ยเฮ้ยโอ้อยู่ดีก็เด้งมาข้างหน้าเฉยเลย จืบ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 จะพยายามใช้บันไดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะเราจะเอาไปใช้ช่วงนี้ นี่ไงโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหได้แค่คูณสิบสามเองเหรอเนี่ย ไม่ไหวเลย โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการที่จะเอ่อเก็บตังค์นะครับมาถึงตอนนี้ได้ห้าพันนะครับเพราะเราจะเอามาทำการปลดล็อก stair หรือเปล่ามันจะได้มันจะได้เอ่อบันไดใหม่หรือได้เป็นที่อะไรใหม่เนี่ยโอ้ ว้าวสุดยอดเลยได้เป็นเอ่อ The Rapper นะทุกคนโอเคสุดยอดกูควรภูมิใจไหมเนี่ยฮะ ก็นะช่างมันเถอะกูนึกว่าจะเรามาแบบปลดล็อกบันไดมงบันไดใหม่อะไรประมาณนี้นะโอ้แต่ไม่ไม่ใช่ครับมันเป็นการมาปลดล็อกตัวละครใหม่ใช่อู้ได้เหี้ยอะไรเนี่ย แล้วกูก็ได้บันไดสายเขียวเหมือนเดิมเหรอเออก็เข้ากับตัวนี้อยู่นะบันไดสายเขียวเฮ้ยเอาเหี้ย เกือบ เฮ้ยสุดยอดเลย เออโอเค ทุกคนครับผมได้ทำการรู้ว่าเออ <laughs> ความสามารถใหม่นะครับ เราสามารถที่จะชนคนอื่นแล้วก็ตกตายไปได้นะครับโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยบอกตรงเฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้โหบอกเลยว่าตอนนี้มันได้เยอะมากครับโอ้โห น่าจะได้คูณสิบห้าอยู่มั้งเนี่ย น่าจะได้คูณสิบห้าสบายๆเลยแหละตอนนี้ ว้าวว้าวว้าวได้คูณสิบห้าเว้ยโอ้โหอย่างเยอะ ได้คูณสิบห้าว้าวทุกคน โอเคนะ <laughs> ขอ <laughs> จบแค่นี้ได้ป่าวะดีไหม <laughs> เจอแค่นี้เลยไอสัตว์ นะขอเล่นด่านนี้ก่อนนะเดี๋ยวก็จบแล้วทุกคนเนาะโอเค ไอสัตว์ <laughs> โคตรเหี้ยอะไรวะเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย มีเหี้ยอะไรทำแม่งเกมค่ายเดียวกับไอ้ Stair Run ไม่ก็เหี้ยอะไรนะที่มันแบบใช้วิ่งแล้วก็เก็บเหี้ยอะไรไปเรื่อยๆนะแม่งค่ายเดียวกันเลยมั้งกูว่าเนี่ยว่าแม่งคนทำคนเดียวกันแน่นอนเลยเฮ้ยจื๊บ เฮ้ยอู้ได้เก้า เอาละครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้เราขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับตอนนี้ครับโอ้โหก็ sub ขึ้นมาประมาณสามคนโอ้รู้สึกดีใจมากเลยครับสำหรับคนอื่นก็ขึ้นมาน้อยนะครับแต่สำหรับผมนี่โอ้โหเยอะมากเลยครับสามคนโอ้เป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆเลยครับโอเคก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะติดตามกันไปนานๆด้วยนะครับทุกคนครับจะอัพคลิปลงเรื่อยๆนะครับ บาย
ああ、ああ、ああ、セックスやりたいな。